วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้เลย ของตัว Hive นะคะ เป็น cleanser นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าแต่ว่าเขาอ่ะมี 4 in 1 เลยนะคะ เป็นทั้ง Makeup Remover นะคะ เป็น Cleanser เป็น Moisturizer แล้วก็เป็น Detox Mask ได้ด้วย นี้พี่นายแต่งหน้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะ เดี๋ยวเรามารีวิวครึ่งหน้ากันขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะคะว่าออกขนาดไหน นะคะ พี่นายไปล้างหน้ามาครึ่งหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ Hive เราก็บีบมาพอประมาณนะคะ แล้วก็แตะไป อันนี้เราจะล้างให้ดูครึ่งหน้าเนาะว่าแบบประสิทธิภาพน้องคือดีมากนะล้างครึ่งหน้านะคะ นี่เลยมันก็คือเหมือนเป็นตัว cleanser ไปในตัวด้วย แล้วก็เป็นดีท็อกซ์ใบหน้า แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยค่ะ ไม่แสบด้วยนะ ไม่แสบไม่คันไม่อะไรเลย เพราะอ่อนโยนมากกับผิวเรานะคะ นี่เห็นไหมนี่ เอี่ยมมาก นี่เลย ค่อยๆแบบถูไปนะคะ เน้นๆ อันนี้เราแต่งตามาเข้มใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นซอกพวกเนี้ย เราก็ต้องใช้ cotton bud เคลียร์ออกหน่อยเนาะที่เป็นพวก inliner ต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะ ขออนุญาต นี่เลยนะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหน้า เมื่อกี้เราไปแล้วเนาะล้างหน้าก่อน ให้เห็นเลยขนตาหลุดเห็นไหมคะ ออกเอี่ยมมากเลยนะ
สนใจทักไลน์ OA พี่นายมาได้เลยค่ะ